รักษาเขตเดิม เพิ่มเติมเขตใหม่ ก้าวไกล ฟันไกล คว้า 160 ที่นั่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งรัฐบาล พิธา วิเคราะห์ 400 เขต ที่เคยชนะในปี 62 โหวตเตอร์รุ่นใหม่เพิ่มมากขึ้น จากรายการเนชั่นสุดสัปดาห์ กับ 3 กรมบัญชีกลางมีโอกาสสนทนากับพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ถึงความพร้อม ความคาดหวัง ในการเลือกตั้ง 2566 ครั้งนี้ ซึ่งพรรคก้าวไกลไม่ใช่น้องใหม่อีกต่อไป พรรคก้าวไกลได้รับความนิยมจากคนรุ่นใหม่ก่อนจะต่อยอดไปสู่รุ่นวัยกลางคน ก้าวผ่านหลายเหตุการณ์จนทำให้พรรคแข็งแกร่งพอตัว บางช่วงบางตอนในรายการ พิธา ลิ้มเจริญรัตน์กล่าวว่าถึงวันนี้ผมพร้อมที่เป็นนายก ผมทำงานร่วมกับทีมงานเต็มที่ ผมทำงานทั้งภาครัฐ เอกชน ก่อนที่จะมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแม้ประสบการณ์จะเป็นสิ่งสำคัญ แต่ไม่ใช่ทุกอย่าง คุณอาจจะมีประสบการณ์ความมั่นคง แต่ตอนนี้ความมั่นคงเป็นเรื่อง Cyber Security คนที่จะสู้กับเรื่องแบบนี้ไม่มีใครมีประสบการณ์ด้วยเท่าที่ลงพื้นที่หาเสียงประชาชนก็พร้อมที่จะเลือกพรรคก้าวไกลทั้งสองใบ หลายคนคิดว่าพรรคก้าวไกลเสียเปรียบ แต่ผมคิดว่าพรรคก้าวไกลได้เปรียบ เพราะคนเห็นว่า4 ปีที่ผ่านมา เราทำงานในสภาได้ดี อีกทั้งบัตรสองใบ คนต่างจังหวัดอาจจะชอบ คนในพื้นที่อยากเลือกพรรคก้าวไกล เขาก็ทำได้ และบางพื้นที่เขาชอบพรรคเก่า ส่วนคนมาเลือกพรรคก้าวไกลซึ่งก็มีจำนวนมาก ตรงนี้เป็นความได้เปรียบขององค์เรา เมื่อเกมยุทธศาสตร์เปลี่ยน เราต้องทำในสิ่งที่เราควบคุมได้ ทำให้ยุทธศาสตร์เข้ากับพรรคก้าวไกล เราต้องการเป็นพรรคมวลชน เราก็ต้องมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเยอะๆก็ต้องวางยุทธศาสตร์ตรงนี้ สำหรับความแตกต่างของการเลือกตั้งปี 2562 กับปี 2566 พิธา อธิบายว่า นอกสภาสังคมเปลี่ยนไปเยอะมาก ในสภาพรรคก้าวไกลก็ทำให้เปลี่ยนไปเยอะ ปี 62 เรามีเวลา 2 เดือน ตอนนั้นคุณธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ บอกว่าต้องการให้เป็นพรรคระดับชาติ ส่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครบ 350 เขต มันเลยออกมาแบบที่เห็น ตอนนี้มีเวลา 2 ปี ที่คัดเลือกผู้สมัครทั้ง 400 เขต ผ่านการคัดเลือก4 ด่าน ส่วนข้อครหาพรรคก้าวไกลเหมือนพรรคที่ไม่สามารถร่วมงานกับพรรคการเมืองอื่นได้ พิธามองว่าผมคิดว่าเป็นจุดเด่น ใครๆไม่รัก ผมก็ดีใจ เพราะแสดงว่าเรามาถูกทาง และจะซื้อใจเขาให้ได้ เขาเคยมองว่าเราเป็นแกะดำ แต่จริงๆแล้วเราเป็นแกะขาว ที่จะทำให้การเมืองเป็นปกติ ทำให้ระบบเศรษฐกิจทุนนิยมของไทยเป็นปกติ และให้กลไกข้าราชการเป็นปกติ ที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลวิพากษ์วิจารณ์นโยบายแจกเงินแต่ทำไมมาหาเสียงด้วยการแจกเงินพิธาออกตัวว่านิยามคำว่าแจกไม่เหมือนกันประชานิยมจะกู้มาแจกแล้วแจกครั้งเดียวจังหวัดจันทบุรีแล้วก่อนจะเลือกตั้งถึงมาแจกอีกครั้งแต่เราแจกแบบรัฐสวัสดิการเงินมาจากการรีดไขมันจากงบประมาณไม่ใช่คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะโตแล้วเอาเงินในอนาคตมาใช้และเราแจกแบบไม่พิสูจน์ความจนเพราะหากพิสูจน์ความจนจะตกหล่นตลอด สำหรับเป้าหมายของพรรคก้าวไกลต้องได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกี่ที่นั่งพิธากล่าวว่าคราวนี้น่าจะทะลุ100เสียงเนื่องจากคู่แข่งปัดกันเยอะมีจำนวนพรรคมากกว่าปี 62 ขณะเดียวกันโหวตเตอร์รุ่นใหม่เพิ่มมากขึ้น เมื่อวิเคราะห์แล้วจาก 400 เขตเราสามารถได้ถึง 160 ที่นั่งเขตที่เราชนะในปี 62 เราจะรักษาเอาไว้ได้ ส่วนเขตใหม่เราจะสามารถได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพิ่มขึ้นเช่นกันเพราะครั้งก่อนหลายพื้นที่เราแพ้พรรคการเมืองใหญ่เพียงแค่ 5% เราจึงมีโอกาสโดยคาดหวังว่าจะได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 50 ที่นั่งส่วนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อขอให้ได้ตามโพลคาดการเอาไว้เราใช้นโยบายเข้าหาประชาชนเราจะขยายฐานออกไปยังพื้นที่ชนบทมากขึ้น เมื่อถามว่าคู่แข่งของพรรคก้าวไกลจากการวิเคราะห์นี้ไม่พ้นพรรคเพื่อไทยพิธามองว่าผมมองว่าคนที่ไม่ตัดสินใจมีมากขึ้นผมเชื่อว่าเราไม่ได้แข่งกันในขั้วเดียวกันเท่านั้นจะมีการข้ามขั้วมาเลือกอีกฝั่งด้วยที่สำคัญทุกประเทศหากประชาชนออกมาใช้สิทธิต่ำกว่า 60% กระสุนชนะกระแสหากออกมาใช้สิทธิ 75% ขึ้นไปกระแสชนะกระสุน ผมคิดว่าจะทำให้ขั้วฝ่ายค้านเดิมสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้พรรคก้าวไกลหวังว่าจะเข้ามาเป็นลำดับหนึ่งแต่ถ้าไม่ได้เป็นลำดับหนึ่งก็ควรจะให้สิทธิพรรคลำดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลก่อน เมื่อถามว่าพรรคก้าวไกลจะสู้ระบบอุปถัมภ์ได้หรือไม่พิธากล่าวว่าเรามีหัวคะแนนธรรมชาติผมลงพื้นที่ก็บอกตลอดว่าจุดอ่อนของพรรคก้าวไกลคือเราไม่มีทรัพยากรเราไม่เอาจากทุนใหญ่ป้ายอาจจะน้อยไปหน่อยแต่ทุกคนจะเป็นหัวคะแนนให้เราได้เพราะเราฝากบอกต่อฝากลงโซเชียลมีเดียให้ช่วยเลือกเรา ท้ายสุดพิธาฝากไปถึงประชาชนว่าการเลือกตั้งคือโอกาสของการเปลี่ยนแปลงพรรคก้าวไกลตั้งใจเข้ามาทำงานทางการเมืองไม่ต้องการมีตำแหน่งแต่ต้องการเข้าสู่อำนาจรัฐเพื่อต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประชาชนผ่านยุทธศาสตร์การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคต